เรื่องแรกของเราที่รออยู่จากสายของน้องแตงโมครับ822ที่ว่าเนี่ยเป็นอย่างไรนะเรื่องนี้นะจะน่ากลัวขนาดไหนไปติดตามฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันครับสวัสดีครับน้องแตงโม
สวัสดีค่ะพี่เก่ง
สบายดีนะ
สบายดีค่ะพี่
นะฮะพี่เพิ่งเห็นเราเนี่ยโพสต์ถึงเรื่องราวของรีสอร์ทแห่งนี้มานะครับ ในหน้าแต่พี่ก็เลยไม่กล้าทักเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวบังเอิญว่ามันอาจจะมีใครเช็คอินอยู่แล้วก็เป็นเพื่อนที่นะครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่เขาเรียกว่ายังไงเดียเช็คอินอยู่แล้วเป็นเพื่อนกับน้องอะไรเงี้ยมีการทักมีการคุยกันอะไรแบบเนี้ยกลัวเจ้าของโรงแรมเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยเขาจะ
อ๋อ
ตกอกตกใจเอา
อ๋อ
นะฮะก็เลยไม่กล้าทักไปนะฮะแต่เห็นแล้วแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันขนาดนั้นจริงๆเหรอแตงโม
อ๋อค่ะ ค่ะ คือหนูก็ไม่คิดว่าแต่คือวันนั้นน่ะดีที่ว่าหนูไม่ได้เป็นคนเจอเอง
อ๋อนะฮะ
เป็น roommate ที่นอนนะเขาเจอ
คือแล้วเขานอนอยู่ห้องเดียวกับเราป่ะ
นอนอยู่ห้องเดียวกันค่ะนอนมันเป็นเตียงคู่เป็นเตียง twin นะคะพี่เก่ง
อ๋อนะฮะซึ่ง message นี้ครูฟังนะฮะผมขออนุญาตทวนนิดนึงนะจำได้แบบคลับคล้ายคลับคาอยู่ดีๆพี่ไกด์ก็ถามว่านอนห้องไหนถูกป่ะนะครับแล้วก็ให้บางสิ่งบางอย่างมากับน้องแตงโม
อ่า ใช่ค่ะ ใช่
ไอ้บางสิ่งบางอย่างที่ว่านี่มันคืออะไรอ่ะ
ใช่ พระค่ะ
ให้พระมาด้วยนะฮะโอ้โหเพราะฉะนั้นมันขนาดนี้ละนะฮะพี่เก่งอยากฟังแล้วเรื่องราวเหตุการณ์ที่รูเมทไปเจอมาเนี่ยเขาไปเจอยังไงมาเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
อ่าก็คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
คือมีต้องไปสัมมนาที่จังหวัดหนึ่งที่เพชรบูรณ์
ครับ อ่า
ก็ จากการเดินทางเนี่ยคือเราต้องเดินทางด้วยรถบัสพอรถบัสไปถึงปุ๊บ มันจะขึ้นเขาค้อไม่ได้เราต้องเปลี่ยนเป็นสองแถว
ครับ อืม
คือแล้วด้วยความที่ว่าอากาศมันร้อนนะคะพี่เก่ง
ครับ
เราก็เดินทางกันทั้งวันเนาะ พอถึงที่พักที่โรงแรมพอปกติเขาก็จะมีปาร์ตี้กันแต่ทีนี้ว่า
อืม ครับ
พวกโมกับพี่ที่เป็นนอนนอนที่ roommate นอนด้วยกันเขาชื่อพี่กุ๊ก
อืมฮึ
ก็บอกเขาว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเราขึ้นห้องดีกว่า
ครับ
เราห้องพักเนี่ยคือมันอยู่เป็นตามเชิงเขาตามไหล่เขาตามเขาเรียกอะไรตามตีนเขาอะค่ะพี่เก่ง
อืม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 
อ่า คือวิวสวยมากเลยพอตอนที่เราเอากระเป๋าเข้าไปเก็บอะไรเงี้ยคือแบบ
ครับ
โอ้โหห้องนี้สวยแต่ว่าประตูห้องอะ
อืม
ของห้องหนูอะมันเป็นรอยเหมือนโดนมีดฟัน
หืม
ที่หน้าประตูห้องใช่
เหรอ แล้วไอ้รอยที่ว่าเนี่ยที่เหมือนรอยมีดฟันเนี่ยรอยมันใหญ่มากไหมครับแตงโม
ใช่ค่ะ รอยใหญ่นะคะพี่เก่ง
อ๋อ
แต่คือหนูก็ไม่ได้คิดอะไรหนูคิดว่าเพราะว่าเขาบอกว่าโรงแรมเนี้ยมันอายุเยอะแล้วมัน30กว่าปีละ
อ่า
เราก็คิดว่าโอเคมันก็ แค่ชำรุดภายนอกข้างในมันไม่ได้ลึกไม่ได้แบบไม่ได้ทะลุไปข้างในก็ไม่เป็นไรนอนได้
ครับ
เพราะแค่คืนเดียวเองแล้วมันเพลียมากแล้ว
อืม
ก็ ทีนี้ เราก็ไปกินข้าวกันพอกินข้าวเสร็จด้วยความที่ว่าเพลีย
อือฮึ
ก็บอกกับพี่กุ๊กว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วแย่ว่ะเดี๋ยวกลับห้องกันดีกว่า
ครับ
ระหว่างกลับห้องเขาก็จะมีอาหารมีอะไรแล้วก็จะตักอาหารไปกินกันต่อที่ห้อง
อืม
กะว่ากินเสร็จแล้วเดี๋ยวก็นอนระหว่างที่รอลูกชิ้นทอดอะค่ะ ก็ด้วยความที่ว่าไกด์กรุ๊ปเนี้ยเราไปด้วยกันบ่อย
ครับ
ก็ยืนคุยกันยืนคุยคุยคุยกันก็บอกว่าเขาก็บอกว่า เอาพี่จะกลับห้องแล้วเหรอบอกพี่จะกลับห้องแล้วไม่ไหวเดี๋ยวหนูเรียกรถให้พักตึกไหน
อืม อือฮึ อืม
ก็บอกพักตึก8เขาก็แบบตึก8เหรอ
ครับ
ห้องอะไรอ่ะ
อืม
ก็บอกไป822
อืม
คือไกด์3คนมองหน้ากัน
ครับ
แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวหนูโทรเปลี่ยนห้องให้
อา
ก็เลยบอกฮะเปลี่ยนห้องให้
ครับ
เขาก็โทรเขาก็กดโทรหา reception ตรงนั้นบอกว่ามีห้องว่างไหมที่จะเปลี่ยนไม่เอาห้อง822
อืม
เขาก็บอกงี้ หนูก็ถามแบบเฮ้ยมีอะไรปะวะเฮ้ยมีอะไรไหมเนี่ย
ครับ
มีอะไรปะบอกพี่ดีอะไรเงี้ย
<clears throat> อืมอืม
บอกพี่เดี๋ยวหนูหาห้องให้เดี๋ยวหนูหาห้องให้
อืม
เขาก็คุยคุยคุยสักพักเขาบอกว่าห้องไม่มี ห้องเต็ม
อ
พี่ต้องนอนืนี่แหละ
ม
ก็เลยบอกเฮ้ยแล้วห้องนี้มันมีอะไรปะวะเนี่ยทำไมอยู่ๆแกต้องเปลี่ยนให้ฉันเปลี่ยนห้องอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็บอกว่าพี่เอาพระไป
อืม
ก่อนนอนพี่อย่าลืมสวดมนต์ด้วยนะ โมก็มองหน้ากับพี่กุ๊กก็แบบ เฮ้ยมันมีอะไรปะวะมันก็บอกไม่มีอะไรหรอกพี่
อะฮะๆ
นอนนอนเถอะ
ครับ
โอเคโมก็ ในเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว
อืม
กลับถึงห้อง กินขนมกินอะไรที่เราเอาไปปุ๊บโมอัดยานอนหลับเลย
ครับ
แล้วก็บอกพี่กุ๊กว่าพี่เอายานอนหลับไหม
อืม
คือถ้าเราหลับลึกๆอ่ะ หลอกก็หลอกไปยังไงเราก็ไม่รู้สึกตัวพี่
อาใช่ๆอืม
พี่เอาไหม ทีนี้เขาพี่กุ๊กเขาบอกว่าพี่ไม่เคยกินยานอนหลับพี่กลัว
ครับ
ก็บอกพี่ไม่กินใช่ไหมเพราะโมมียาโรคซึมเศร้ายาโรคซึมเศร้ามันก็จะทำให้ง่วงอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็กินยานอนหลับไปอีกเม็ดหนึ่ง
อืม
เสร็จก็นั่งดูหนังนั่งดูทีวีอยู่
ครับ
ประมาณ 3 ทุ่มหันไปพี่กุ๊กกล อ้าวพี่เขาหลับแล้วโอเค
อืมๆ ครับ
เรายังไม่หลับก็เลยเอายานอนหลับมากินอีกเม็ดหนึ่ง
อืม
สักพักหลับไป
ครับ
คือโมก็หลับลึกไปเลยนะ
เออ
จนเช้ามา รูเมทเราหายพี่เก่ง
อ้าวหายไปไหนอะ
ตื่นมาเอ้า
เออ
หายไปไหนวะ
ครับ
หนูก็ตกใจหนูก็เลยแบบเดี๋ยวอาบน้ำดูก่อนพอเปิดตู้เสื้อผ้าเจอพี่เขาไปนั่งหลับอยู่ในตู้เสื้อผ้า
อืมๆ เฮ้ยตู้เสื้อผ้าแคบๆเนี่ยนะ
เขา ใช่คือตู้มันค่อนข้างกว้างพี่เก่งเขาไปนั่งหลับแล้วก็แบบนั่งคุดคู้อ่ะ
เออ เออๆ ครับ
แล้วในมือก็ กำพระที่ไกด์ให้เรามา
อืมอืม
แล้วหนูก็เลยบอกพี่กุ๊กพี่กุ๊ก ทำไมมานอนในตู้อ่ะ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาเขาก็ด่าหนู
อือฮึ
มึงหลับหรือมึงซ้อมตายวะเนี่ยกูเรียกมึงทั้งคืนเลยมึงไม่ตื่น ก็บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืมๆ ครับ
เขาก็เลยบอกว่า เมื่อคืนเนี้ย อ่าตอนเขาหลับไปได้สักประมาณเที่ยงคืนเขาได้ยินเสียงคนเคาะกระจก เพราะว่าตรงระเบียงมันเป็นกระจก
อืมๆๆครับ
ว่าอย่างนี้ แล้วด้วยความที่เหมือนแบบคนตื่นมาก็งัวเงียมีคนเคาะก็เดินไปเปิดผ้าม่าน
อืม
พอเปิดผ้าม่านปุ๊บเขาเห็นเป็นผู้ชายเขาบอกว่าลักษณะเป็นผู้ชาย
ครับ
ปีนจากระเบียงแล้วก็กระโดดลงไปให้เขาดู
เฮ้ยจริงดิ
เสร็จ เขาก็ตกใจเขาก็เลย คือเขาบอกว่าด้วยความว่าอาจจะเป็นเพราะเขาเพิ่งตื่น
อืม
เขาก็เลยเปิดประตู
ครับ
แล้วก็ชะโงกไปดูที่ระเบียงว่าเฮ้ยใครกระโดดลงไป
อืม
เสร็จไอ้ผู้ชายคนเนี้ยเขาบอกมันเป็นเงานะเป็นเงาดำๆแบบดำทะมึนเลย
อืม อืม ครับ
กำลังปีนขึ้น
อืม
ที่ระเบียงห้องข้างๆ
เออๆๆๆๆ
แล้วก็กำลังไต่กลับมาหาเขา
โอ้โฮจริงดิเออๆ
เขาก็เลย ปิดวิ่งเข้ามาในห้องแล้วก็เขย่าตัวเรียกหนู
ครับ
ซึ่งเรียกยังไงหนูก็ไม่ตื่น
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าพอมันข้ามพอเหมือนมันเขาข้ามมาได้เขาก็เคาะกระจกเคาะกระจกแล้วเขาก็แบบหัวเราะอ่ะ
อืม ครับ
เขาก็หัวเราะใส่อย่างเงี้ยแล้วก็เคาะกระจกเคาะห้องรอบเลยเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปนอนในตู้เสื้อผ้า
อะฮะ ครับ เออ
พอปลุกหนูยังไงก็ไม่ตื่น
เพราะเรากินยาไปอะเนาะเออ
เขาบอกว่า ใช่
อืมๆ
เขาบอกว่าเนี่ย พอจนเช้ามา ก็เราก็อาบน้ำแต่งตัวลงไปกินข้าวกัน
ครับ
ก็เลยถามไอ้ไกด์
อืม
ไอ้ไกด์คนนั้นบอกว่าไอ้ไกด์ น้องพี่เจอพี่ไม่ได้เจอว่ะแต่พี่กุ๊กเขาเจอ
อืมๆๆ
เขาบอกว่ามันมีอะไรหรือเปล่าบอกว่าหนูรู้ว่าห้องนี้มันมีเพราะใครมานอนก็เจอมาหลายกรุ๊ปก็เจอแต่หนูไม่รู้ว่ามีอะไรเพราะหนูก็ไม่รู้แต่ทุกครั้งที่พาลูกทัวร์มาเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะพยายามเลี่ยงห้องนี้ได้เลี่ยงก็เลี่ยง
อืมๆ
แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็หนูก็จะให้พระเขา
ครับ
เออ ก็บอกว่าแล้วพี่เจอยังไงก็เลยเล่าพี่กุ๊กเขาก็เลยเล่าให้ไกด์ทัวร์ฟังเขาบอกว่าเออเจอมันเหมือนกันเลยพี่
อืมๆ
คนเลยเจอเหมือนกันเลยแต่ว่าหนูไปถามกับพนักงานโรงแรมคือแบบเขามาหลายครั้งแล้ว
ครับ
ก็ไม่มีก็คือไม่ได้คำตอบจากพนักงานโรงแรม
อือฮึ
เออ ก็เขาก็เลยบอกทุกครั้งก็ จะพยายามเลี่ยงห้องนี้แต่แบบเหมือนเที่ยวนี้ทริปนี้ที่เราไปมันเต็มจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็
มๆๆ
ยานอนหลับช่วยได้ช่วยได้จริง
ครับนะฮะเออๆนะฮะเพราะยานอนหลับจริงๆถ้าไม่ใช่ยานอนหลับเนี่ยโอ้โฮพี่เดาว่านะพี่คงจะเห็นโพสต์ที่มันสยองมากกว่าเนี้ย นะครับ เออๆนะ
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือคืนเดียวที่ไปพักที่นั่นนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ครับนะครับไปสัมมนาเรื่องอะไรกันอะครับณตอนนั้น
มันเป็นของ พวกเรือพลังงานไฟฟ้าที่เป็นแบบเพราะว่าเราขึ้นไปตรงไอ้ที่เป็นกังหันลมอะค่ะพี่เก่ง
อ๋อโอเคโอเคแค่นี้พอละ
ที่เป็นพลังงานร่วมแบบ
อ่าเดี๋ยวเขาจะรู้ว่ารีสอร์ทชื่ออะไรนะฮะ <laughs> นะฮะอ๋อไปสัมมนาเรื่องนี้กันนะฮะนอกจาก
ใช่ อ่ะ ใช่ค่ะ
ใช้คำว่าคือทั้งตัวบริเวณที่พักแล้วกันเนาะนะครับคือเฉพาะห้องนี้ห้องเดียวเลยนะครับที่ไกด์เนี่ยเขาได้ยินประวัติมา ห้องอื่นของบริเวณโรงแรมนะครับมีเรื่องอื่นอีกปะ
คือ
ที่
คือตอนแรกอะ ไกด์บอกว่าที่เขาโทรไปอะเขาบอกว่าเขาได้ถ้าเปลี่ยนอะจะได้เป็นบ้านเป็นหลัง
อืม อืม
ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปเป็นตีนเขา
ครับ
ก็บอกว่าเอาแล้วทำไมไม่เปลี่ยนให้พี่บอกว่าพี่บ้านหลังนั้นน่ะมีคนผูกคอตาย
อืม โอ้ เหรอ
เออพี่อย่าไปเลยเพราะว่าบ้านหลังนั้นเขาก็ปิดไว้
อืม อืม
เขาปิดไว้ไม่ให้เพราะมันเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นบ้านเดี่ยวเป็นบังกะโลอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เออก็เลยบอกว่าพี่อยู่ห้องนี้แหละอย่างน้อยอ่ะ มันก็ยังมีคนอยู่ข้างๆเพราะอันนู้นมันแบบเดี่ยวๆโทนๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 เข้าใจเข้าใจ
เพราะ
นะฮะ
ก็เลยบอกอ๋อเออโอเค บอกแต่ว่าโรงแรมนี้มันนานแล้วพี่มันหลายสิบปีแล้วมันก็ต้องมีเรื่องอย่างนี้แหละเป็นธรรมดา
อืม
ก็เลยบอกอืม
ครับนะฮะแล้วไกด์สองคนเนี่ยนะครับเขาได้บอกไหมว่าเขาเดินทางมาที่โรงแรมแห่งเนี้ยบ่อยไหม
บ่อยค่ะ
เหรอฮะใช้คำว่าบ่อยก็มักจะหลีกเลี่ยงการที่จะไม่ให้ลูกทัวร์เนี่ยพักที่ห้องหมายเลขนี้
ปี ใช่
อืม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 
เขาบอกว่าทุกครั้งอะเลี่ยงได้แต่เลี่ยง
ครับนะฮะ
เขาก็บอกว่าเออครั้งนี้มันอาจจะหลุดหรือว่าห้องมันเต็มจริงๆ
อืม
เขาก็เลยแบบ คือแล้วหนูไม่รู้เป็นโรคอะไรกับการที่ไป ทำงานต่างจังหวัดแล้วไปพักแต่ก็คือจะเหมือนจะแจ็คพอตกับห้องอะไรแบบเนี้ยพี่เจ
ครับ อืมอืมอืม
แต่คือหนูก็จะแก้ไขปัญหาด้วยการกินยานอนหลับ
อือฮึ
อืม
เออถือว่าแตงโมก็โชคดีนะกินไปเสร็จปุ๊บหลับลึกเลยเนี่ยถ้าเป็นพี่เก่งนะคืนนั้นพี่ว่าพี่น่าจะอยู่ร่วมชะตากรรมเดียวกับรูเมทของเราแน่ๆเลย
อาจจะเป็นเพราะว่าหนูกินหนูดื่มไปด้วย
<laughs> เออ ครับ
หนูดื่มไปสักสองแก้วอะ แล้วหนูก็กินอัดยานอนหลับไปคือหนูกิน
อ๋อ อือฮึ
ยานอนหลับ2 เม็ดแล้วมันเป็น ยานอนหลับอย่างแรงอ่ะพี่เก่ง
ครับ
ค่ะหนูก็เลยแบบเออโชคดีที่เรารับ
อ๋อ อือฮึอืม นะฮะถือว่าโชคดีจริงๆถือว่าโชคดีเดชะบุญนะครับถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกครับถ้ายานอนหลับไม่ออกฤทธิ์นะพี่เดาว่าพี่น่าจะเห็นโพสต์ที่มันดูสยองขวัญของแตงโมแน่ๆนะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเค
ใช่
นะฮะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะที่ไปเจอมาเมื่อ4วันที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เรียกว่าสดๆร้อนๆเลยนะครับ